เที่ยงจะบ่ายแล้วอะ กินอะไรดีอะ
นี่ไง เดี๋ยวก่อน มาถึงเขาใหญ่แล้วเนี่ย ต้องไปลองร้านนี้ สเต็กบ้านๆแต่ว่า หรูหราอลังการมาก แล้วก็ราคาก็ไม่แพง เขาบอกว่า399นี่คือเท่านี้ เดี๋ยวเรา มา search ร้านกัน ชื่อว่าสเต็กลุงฤทธิ์นะ สเต็กลุงฤทธิ์ มาละ นี่ร้าน เส้นทางประมาณเท่าไหร่ น่าจะใกล้ๆเรานะ เฮ้ย15 นาที 11 กิโล ใกล้ๆเราเอง ต้องไปลองซะหน่อย
กินสเต็กกัน
ไม่ได้กินสเต็กนานแล้วนะ
ช่วงที่เรากินคีโตใหม่ๆเราก็กินสเต็กนะ
หลังๆไม่ได้กินละ ไม่มีตังค์
ขี้เกียจ
<laughs> ตอนเข้าคีโตก็ กินนะช่วงแรกๆ แล้วก็ไม่ได้กินอีกสักพักใหญ่เลย
ขี้เกียจทำด้วยแหละ
ขี้เกียจทำด้วย แล้วก็ทำก็ไม่อร่อยเหมือนกินร้านนั้น
เอ้าเมื่อกี้เราออกจากตรงไหนอะซอยไหนอะ
ซอยนู้น
นึกว่าซอยตรงนั้น
ซอยนู้น
นี่
แต่จริงๆแล้วเรา มาพักที่เป็นรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยว
สปอนเซอร์ใหม่สปอนเซอร์ใหม่
สปอนเซอร์ใหม่ สปอนเซอร์ใหม่ มีสปอนเซอร์เก่าหรือยังเหรอ
ยัง
อันนี้คือสปอนเซอร์ เจ้าเดียวของเรา และเจ้าแรกของเราด้วย แล้วมันอาจจะมีเจ้าต่อไปด้วย
งานแรกของเราที่เรามีสปอนเซอร์
ครับผม รีวิวรีสอร์ทเดี๋ยว ค่อยตามไปดูนะ
จริงๆ แล้วตอนแรกตั้งใจจะลงคลิปไปทานสเต็กกันก่อนครับ แต่มีการเปลี่ยนใจลงคลิปที่พักพิมวนาเขาใหญ่ไปก่อนหน้านี้แล้ว เส้นทางไปยังสเต็กลุงฤทธิ์เป็นถนนเส้นเล็กที่วิ่งผ่านชุมชนและภูเขา ถนนค่อนข้างดีในการสัญจรก็ค่อนข้างสะดวกเลยครับ
พี่หนูว่าเส้นนี้เส้นที่เราลัดมา ลูกช้างแคมปิ้งนั่นแหละ ถูกแล้ว
ถ่ายรูปเรา
ข้างหน้าก็จะเป็นถนนธนรัตน์อะหนูว่า
โอ้ทุกคนดูวิวดิ ระหว่างทางอ่ะ นี่ระหว่างทางไป ร้านสเต็กนะ คือแบบ ถ้าเป็นฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวเนี่ย ผมว่ามันคงจะสวยมากเลยนะ มันคงเขียวแบบ
ก็นี่ไงฤดูฝนนี่ก็เขียวแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ ก็สวยอ่ะ แต่ถ้าฤดูหนาวมันก็คงมีหมอกหมอกหน่อยเนาะ
ฤดูนี้แหละหมอกจะเยอะแต่ว่าฝนยังไม่ตกไง
ต่อไป
ผมบอกเลยครับว่าผมไม่รู้จักร้านนี้เลย แต่รู้มาจากอุ้ยครับ เธอติดตามร้านนี้มาตลอด ผมก็เพิ่งรู้ และเธอรู้ดีว่าผมชอบทานสเต็ก ประจวบเหมาะจริงๆ ที่ร้านอร่อยแห่งนี้อยู่ใกล้ที่พักที่เรามาทำงานครับ และยังเป็นร้านดังในตอตอที่มีคนมากินและมารีวิวกันเยอะมาก เอาจริงๆครับ พอผมรู้ข้อมูลมาแบบนั้นรู้สึกตื่นเต้นและอยากไปถึงร้านเร็วๆครับ ไม่ใช่แค่ความหิวอย่างเดียวนะครับ มันคือจะได้กินเมนูที่ชอบด้วย
พีเวสบอกถึงแล้วนะพลแต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้
เราขับรถมาไม่ถึง 20 นาทีครับ เราก็มาถึงสวนผักลุงฤทธิ์หรือว่าสเต็กลุงฤทธิ์นั่นเองครับ ลักษณะร้านก็จะเป็นลักษณะบ้านนะครับ มีที่จอดรถสะดวก เดี๋ยวเราไปจอดรถแล้วก็เข้าไปในร้านกันนะครับ
ช่วยเข็นไหมคะ
ครับสักครู่
ค่ะ
พร้อมแล้วบอกเลยนะคะ
<laughs> ตอนไปไม่น่าเท่าไหร่อ่ะตอนกลับนี่น่าจะ
ค่ะได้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 
ตอนกลับนี่น่าจะหนักพุง
อ๋อเหรอคะ
ตอนกลับน่าจะอิ่มน่าจะมายากหน่อย
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับ
พี่ต้องยกล้อ
ยกล้อใช่ไหม
ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็เข้าไปก็ได้ครับ
ค่อยไปนะ
ครับครับเพราะว่ามันเป็น
ไอเนี้ยมันเป็นลูกรังค่ะ
ใช่ใช่
เออ
พี่ขาหลุด
อะไรหลุดคะ
ขาตก
ขาไหนคะ
<laughs> ขามันหล่น
โอ้ขาตกใช่ไหม
มันสะเทือน
เดี๋ยวไปพ่นนี่น้อยนิดนึงค่ะนิดนึงเออ อ๋อต้องยกอย่างนี้
พี่ๆที่ร้านน่ารักมากเลยครับ มีน้ำใจล้นเหลือจริงๆ ผมลงรถมา พี่ก็มายืนรอด้านหลังคอยที่จะมาช่วยเหลือ ช่วยเข็นผมเข้าร้านแล้วครับ พี่คนนี้เก่งมาก เข็นผมตั้งแต่รถครับ ยันไปถึงโต๊ะอาหารเลย ขอยกนิ้วให้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆวีลแชร์ที่จะมาแบบผมนะครับ ถ้านั่งวีลแชร์มาก็พอจะเข็นได้ครับ เพราะว่าพื้นค่อนข้างแน่นครับ หรือไม่ก็ขับรถเข้ามาจอดด้านในได้นะครับ ทีแรกผมไม่ทราบก็เลยจอดด้านนอก
เมื่อกี้ก็ไม่เรียกลูกค้า ขับรถมาเอง นี่
<coughs> มาจากกรุงเทพค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เหรอที่
ตรงนี้แหละ
งัดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวมายกมายก
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะพี่
เดี๋ยวเขาจะดูนะคะ
ไปละ
อ่ะขึ้นได้เลย
อุ้ยวิวจะมองเหรอใครบอกมาแล้ว
ได้อยู่
หันไปทางนู้น
หัน
ครับ
ที่อยากมาอยากทานอะไรเอาเป็นยำแซลมอนไหมคะนี่เป็นรองจากซี่โครงเรานะคะทานได้ไหมคะค่ะทานเผ็ดไหม
ครับผม ได้ครับ ทานเผ็ดครับ
งั้นก็รสปกติของร้านเนาะโอเคค่ะแล้วก็เอาเป็นสลัดโรลไหมคะนี่ค่ะ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ ก็จะมีซี่โครงใหญ่หนึ่งยำแซลมอนหนึ่งสลัดโรลรวมหนึ่ง
โอ้เยอะจัง
ไม่เป็นไรค่ะทานหมดค่ะไม่หมดก็ห่อกลับได้
โอ้โหขอบคุณมากเลยพี่ใจดีจังเลย
ยินดีค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ยินดีค่ะไม่เป็นไร
พี่เจ้าของร้านแบบใจดีมากเลยครับ คือจริงๆแล้วอ่ะตั้งใจคือมากิน เมนูที่เรา คิดไว้พี่บอกกินเลยเดี๋ยวเลี้ยง แบบเกรงใจไม่กล้าสั่งเลยอ่ะแล้วพี่ก็สั่งให้อะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเมนูค่ะ
ครับ
น่ารักไหม ใช่เชียว
อ๋อว่าทำไมแก้วมันอุ่นๆข้างในนี้มันมี เขาใส่น้ำร้อนแล้วก็แช่พวก ช้อนกับมีดหั่นสเต็กไว้ครับฆ่าเชื้อในตัว
เราสองคนรู้สึกตื่นเต้นกับเมนูสเต็กที่นี่มากเลยครับ โดยเฉพาะผมเคยกินครั้งแรกเลยครับกับเมนูซี่โครงเนื้อที่ใหญ่ขนาดนี้
ทุกคน
นุ่มและหอมครับ อร่อยมากๆเลย เราทั้งกินทั้งถ่ายรูปไปด้วยครับ น่าจะเป็นโต๊ะท้ายๆเลยก็ได้ครับ ที่กลับช้าสุด โต๊ะอื่นเขามากินแล้วเขาก็กลับเลยนะครับ ส่วนผมขอเก็บภาพบรรยากาศและประสบการณ์ในการทานสเต็กที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้ด้วยการถ่ายรูปไปกินไปนะครับ
Wow.
ก๊อฟเฮ้ย ก๊อฟ
ใช่
เดี๋ยวให้เด็กมันไป
มาวุ่นวายทั้งร้านเลย
เข้ามาไม่เป็นไรส่งที่รถหน่อยผู้ชายอ่ะไอ้ก๊อฟอ่ะ
พี่ต้องจับไว้ด้วยนะ
จับด้วย
ไม่เป็นไรค่ะยินดี
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงเหรอ
ฮะ
เป็นยังไงเหรอ
นี่ดูพุงนี่เป็นยังไงล่ะ ดูพุงก่อน คือทุกคนเราไปกินสเต็กร้านลุงฤทธิ์มาแล้ว ตามมาจาก TikTok ตามมาจาก Facebook ที่เขารีวิวกันนะ แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสมาโคราชมาใกล้ๆตรงเขาใหญ่เนี่ยก็เลยต้องแวะต้องมาชิมไม่ผิดหวังจริงครับสเต็กซี่โครง
เปื่อยมาก
เปื่อยนุ่ม แล้วก็มันละมุนมากเลยนะ คือพูดไปเนี่ย มันก็จะว่าอวยว่าจะโม้อีกอะแต่ว่าต้องมากินอะคนชอบสเต็กอะต้องมากิน
ผักสดออร์แกนิกผักสดลุงฤทธิ์ปลูกเอง
วันนี้เราโชคดีจังเลยอะเราได้มากิน โชคดีที่สองคือเรามาแล้ว มันมีโต๊ะว่าง ปกติคือต้องจองนะครับ
ต้องจอง
เสาร์อาทิตย์ต้องจองบางทีพรุ่งนี้วันแม่ใช่ไหมจริงๆวันนี้จริงๆก็น่าจะเต็มแต่เรามาคือ มีที่ว่างสำหรับเราเราได้กินนะไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องรอโชคดีที่3คืออันนี้เด็ดที่สุดคือว่า พี่เจ้าของร้านนะครับ
พี่ผู้หญิงอะ
พี่ผู้หญิงเจ้าของร้านอ่ะขอเป็นเจ้ามือเลี้ยง เมนูสเต็กมื้อนี้ให้กับเรา โอ้โหแบบ
เกรงใจ
เกรงใจด้วยเกรงใจด้วยจริงๆมื้อนี้ผมว่าร่วมๆเนี่ยต้องมีพันกว่านะ
เฉลี่ยน่าจะประมาณจานละ390
399ขึ้นไปขอบคุณ พี่เจ้าของร้านแล้วก็พี่น่ารักทุกคนแหละครับแล้วก็
ตั้งแต่เราจอดรถเลยเนาะพอเขาส่องมาเห็นว่าเรากำลังจะลงรถเขาก็รีบมาเลย
ก็มารีบมาเข็นช่วยจากลานจอดรถก็จะไม่ได้ไกลแล้วครับแต่ว่ารถเข็นเข็นยากพี่เขาก็มาคอยช่วยเข็นให้อย่างดีนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ อิ่มแล้วก็
อร่อย
อร่อย
แล้วก็
ฟรี
กลับบ้าน
กลับบ้านครับ บ๊ายบาย